สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับตอนวันนี้ครับเราก็พาลูกค้านะครับมาส่งรถนะฮะลูกค้า วันนี้ลูกค้า VIP นะครับสั่งทั้งโรตารี่นะเอ้ยไม่ใช่สั่งทั้งตัวตัดหญ้าสิแล้วก็เทรลเลอร์นะครับแล้วก็ ตัวรถนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เรามาส่งคูโบต้า แอล สามหก เอส พี กันนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับครบชุดเลยครับด้านหลังที่ลากมานะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองอยู่ครับก็สามารถโทรติดต่อณัฐได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นะครับน่าจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้นะครับเป็นในเขต อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้เราก็มาจัดส่งนะครับทั้งเทรลเลอร์นะครับ รถ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดินดูสภาพรอบคันได้เลยนะครับเอารถลงแล้ว ได้ตัวตัดหญ้าพร้อมนะครับ จากที่เอารถลงเนาะครับแล้วก็เอาเทรลเลอร์เข้าจอดที่บ้านลูกค้าแล้วทีนี้ก็เป็นการ ทำสัญญานะครับตัวนี้รอเล่มนะครับสี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันนะครับตัวนี้จากคูโบต้าสยามลิสซิ่งนะครับตัวนี้เป็น เป็นรถปีใหม่นะครับเป็นรถปีใหม่ประมาณปีห้าเก้านะครับตัวนี้นะครับก็กำลังนั่งทำสัญญานะครับนะครับ โอ้อยู่ในตัว จังหวัดเลยครับวันนี้ได้มีโอกาสมาส่งในอำเภอเมืองนะครับเมื่อกี้สิริพา พาไปติดอยู่ปากคลองครับสะพานแคบนะฮะตัวนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเทรลเลอร์นะครับ นะครับไปดูรถนะครับ ทีนี้ก็เอารถลงแล้วก็จะแนะนำนะครับ วิธีการใช้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ เผื่อลูกค้าไม่เคยมีรถมาก่อนครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา present รถไปพลางๆก่อนระหว่างที่เจ๊กำลัง ทำเอกสารกับลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นรถสามสูบนะฮะสามสูบแล้วเป็นยังไงครับ ตัวนี้สามสูบเป็นเครื่องยนต์ direct นะครับ เครื่องยนต์ direct คือเครื่องยนต์ที่ไม่ต้องเผาหัวสตาร์ทนะครับ เป็นหัวฉีดแบบเฉียงนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยม เพราะว่าเป็นรถสามสูบ สามารถใช้ในครัวครัวเรือนได้นะครับ เป็นรถไถขนาดกลางนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ เป็นตัว special นะครับ ซึ่งเป็นโครงหลังคาเหลี่ยมนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ synchro shuttle นะครับ เป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ สามารถเข้าเกียร์ได้เดินหน้าถอยหลังได้ โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นสีสันเดิมๆครับ ทางร้านเราแต่งแค่ท่อซิ่งให้หนึ่งใบ แล้วก็เก็บแค่สีคันล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยเดิมครับ สวยเดิมทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ไร้จุดรั่วซึมครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้เอามาตัดหญ้าที่บ้านที่สวนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หน้าฝนแล้วก็หญ้าขึ้นเขียวขจีครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะตัวตัดหญ้านะครับของเราเป็นตัวตัดหญ้าขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ไว้ใส่กับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด หรือ สามสี่ศูนย์แปด หรือขนาดฐานความกว้างของล้อนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบถึงหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ เราจะใช้ ตัวตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของตัวตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นยอยปั่นแบบ slip cut นะครับ เวลาที่ ตัดใบแล้วโดนหินนะครับ ใบไปโดนหินนะครับ ตัวคลัตช์จะทำงานครับ จะปั่นฟรีนะฮะ จะปั่นฟรีทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สังเกตได้นะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหารถแทรกเตอร์มือสอง สภาพเยี่ยมๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ราคาก็ไม่ถือว่าถูกมาก แล้วก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ สามารถจับจองได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถโทรติดต่อหาณัฐได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ ศูนย์ หก สาม ครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางออกไปวาริชภูมิครับมาอำเภอวังสามหมอครับ ไม่ต้องห่วงว่า ไม่มีรถนะครับ ตรงนี้คืออำเภอนี้คือดงรถไถนะครับ ไม่จบร้านผมก็มีอีกหลายร้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็ที่วังสามหมอก็มีอยู่ สองสาม ร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอเจริญแท็กเตอร์ หรือว่ามรกตทรัพย์รุ่งเรืองแท็กเตอร์นะครับ ก็สามารถนะครับเข้าไปแวะเวียนเข้าไปชมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ ก็ฝากนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับตรงนี้นะครับ แวะเวียนนะครับท่านใดที่จะมาหารถนะครับก็ให้โทรสอบถามก่อนว่ามีรถรุ่นไหนตอนนี้มีรถรุ่นไหนมีรถขนาดใดนะครับให้โทรนัดล่วงหน้าก่อนประมาณวันหรือสองวันนะครับก่อนที่จะเข้ามานะครับอย่าเลาะครับพี่น้องอย่าเลาะขันเลาะมันสิบ่ได้รถงามนะครับมองนี้นะฮะรอลูกค้าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมมารีวิวคลิปให้ดูนะครับการทำงานนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไปคร่าวๆก่อนนะครับ อยู่ คิว ซี Mark นะครับเราอยู่ครบทุกจุดนะครับเหมือนเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะรถใช้งานแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ชั่วโมงครับนะครับตัวนี้เจ้าของ ทนุถนอมมากครับดูสีนะครับสี body นะครับสีหัวนะครับแทบไม่ขูดหญ้าเลยครับไม่ขูดกิ่งไม้เลยนะครับถ้ารถอีกสภาพหนึ่งคือรถที่เข้านาไปแล้วไปบุกนะครับไปบุกก็จะมีเศษ จะมีรอยขีดข่วนนะครับตัวนี้เราลบรอยขีดข่วนคือมันไม่มีรอยครับมันก็เลยไม่เป็นรอยนะครับนะฮะแล้วท่อเรานะครับ ใส่ท่อซิ่งนะครับเป็นท่อเลสนะครับท่อเลสแท้ๆทั้งใบนะครับงานสามศูนย์สี่นะครับพร้อมตีโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับซื้อรถจากร้านเรานะครับก็มีของสมนาคุณก็เป็นเสื้อนะครับยังไงก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ